เมื่อวานนี้ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการได้เตรียมความพร้อมวิ่งส่งธงชาติไทยไปโตเกียวนะคะ โดยจะมีการวิ่งกันในช่วงเช้าของวันนี้เพื่อส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยไปสู้ศึกกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสอง ค่ะ ระหว่าง หนึ่ง กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ภายใต้กิจกรรมประวัติศาสตร์วิ่งส่งธงชาติไทยไปโตเกียวโอลิมปิก จังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดที่ สามสิบสาม นะคะ ธงชาติไทยวิ่งผ่านระยะทางรวม สี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร เหลือเพียง แปดสิบเอ็ด กิโลเมตร ก็จะพิชิตเส้นชัยในกิโลเมตรที่ สี่พันหกร้อยหก กิโลเมตร ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ให้ประชาชนคนไทยนั้นได้มีส่วนร่วมในการส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทยค่ะ ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายธวัชชัยศรีทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการ ปลัดจังหวัดชลบุรี นายสุพจน์พูดเกียรติขจร หัวหน้าสำนักงานจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ ร่วมวิ่งส่งธงชาติไทยไปโตเกียวโอลิมปิกโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นตัวแทนชาวชลบุรีรับชงธงชาติจากแท่นประทับนำขบวนวิ่งบริเวณลานหน้าศาลากลางไปจนถึงหอพระพุทธสิหิงค์สำหรับกิจกรรมนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยสู้ศึกในกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศญี่ปุ่น จัดขึ้น หนึ่ง กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ โดยวันนี้เป็นกิจกรรมในวันที่ หกสิบ นะคะ จากทั้งโครงการรวม หกสิบเอ็ด วันผ่าน สามสิบห้า จังหวัด ระยะทาง สี่พันหกร้อยหก กิโลเมตร จังหวัดชลบุรีถือเป็นจังหวัดที่ สามสิบสาม ที่ธงชาติไทยวิ่งผ่าน ระยะทางรวม สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร เหลืออีก แปดสิบเอ็ด กิโลเมตร ก็จะพิชิตเส้นชัยในกิโลเมตรที่ สี่พันหกร้อยหก ค่ะ
สำนักส่งเสริม
รีคุณสำริดพงษ์วิรัตค่ะ
นักกีฬาฟันดาบสากลทีมชาติไทยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมเรียบร้อยแล้วครับเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับห้า สี่ สามชลบุรีครับรวบรวมกำลังใจทั้งหมดเพื่อเขาเนี่ยคือเขาจะเห็นเลยว่านักกีฬาวินเซิร์ฟจะเล่นกันตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วเขาเองก็มีความชื่นชอบจากนั้นเขาก็ไปคว้าชัยในโอลิมปิกโตเกียวสองพันยี่สิบมานะครับนะ
ค่ะ โอ้โห ใช่ค่ะ ใช่
ขอสร้างชื่อเสียงให้กับชาวชลบุรีด้วยนะครับต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ความสำคัญแล้วก็ส่งต่อกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยทุกท่านนะ
ใช่ไหม
มีเสน่ห์ใช่ค่ะ
เออนะ
แต่ว่านับคะแนนไม่เป็นนะ
นับนักกีฬาได้อย่างเดียว
นับดูนักกีฬาไทยก็ไม่น่าพูดอะไร
ไม่ใช่การตะวัด เราจะเป็นไปตรงไหน
แล้วนะคะค่ะจะถือลงสู่สนามพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ
เอาละสี่สามสองหนึ่ง
สี่สาม เย
เรียบร้อยแล้วครับเราพักธงไตรลงผืนนี้ครับลงบน
้
Hilux Revo เพื่อการจังหวัดชลบุรีครับท่านพักรธรเทียนชัยครับ
กันต่อค่ะไปสิ้นสุดที่สนามกีฬาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
และวันนี้เราจะผ่านด้วยและอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะก็คือจังหวัดสมุทรปราการนะครับเราก็จะวิ่งส่งกำลังขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
เอาละค่ะแล้วก็สำหรับนักวิ่ง
ขอบคุณครับ